สวัสดีครับสวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ และชั่วโมงนี้เราขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความดังความแรงความสะใจ นี่คือที่สุดของศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ในยุคนี้นะครับกับร้านฟอนคาร์ออดิโอ รับติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตีตู้สูตรงาน sound concept งานวางระบบงาน วี ไอ พี งานไฟแสงสีสุดอลังการงานสร้างนะครับ นี่คือผู้นำในยุคนี้ครับในย่านของบ้านบ่อโกอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับ นำทีมโดยเสี่ยโยนะครับพร้อมด้วยทีมงานมืออาชีพเลยอย่างมากมายครับ และทางทีมงานร้านฟอนคาร์ออดิโอนะครับยังเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ Wet White Modify ด้วยนะครับ การันตีความดังความแรงความสะใจนะครับ ทุกย่านของความถี่เสียงเนี่ยเราจัดเต็มจัดหนักอย่างแน่นอนครับกับทีมงานของร้านฟอนคาร์ออดิโอ และหนึ่งชั่วโมงเต็มต่อจากนี้ไปนะครับอยู่กับผมดีเจออฟเจ้าเก่าพร้อมการันตีความมันสร้างสรรค์ความบันเทิงครับ
อ่า พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ
ไม่เสียเวลาครับเราไปเริ่มต้นความมันความสนุกสนานกันหน่อยนะครับ เยอะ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 สาวสาวยาวไป สวัสดีคุณหมอสาวสวยนะครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะครับผม ความรักสู่ความดังความแรงความสะใจที่นี่ครับ ยาวไปยาวไปยาวไป เดินดูเดินชมเดินฟังเดินสัมผัสกันไปนะครับ อยากติดตามเรื่องเสียงรถยนต์กับทีมงานมืออาชีพเนี่ยสอบถามไปเลยครับ วันนี้สังเกตแต่ละท่านได้เลยนะครับเรียกว่าการโซนสวยหรู ดูดีมีสไตล์ครับ ทักทายเสียโยด้วยนะครับ สวัสดีเจ๊ทิพย์นะครับ ย่อ เชิบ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  แล้วกันในขาดไปได้เลยนะครับ ทักทายไปยังทีมงานรถพลังเสียงของร้านควันคาออดิโอทุกคันเลยครับค่ำคืนนี้มากันมากมายจริงๆครับ